อย่าปล่อยให้คำพูดที่เหมือนลมตดของใครบางคน มาทำให้ชีวิตของหนูต้องหมองหม่นเลยนะคะ สวัสดีค่ะสำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้ หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่ ในอนาคต หรือแม้กระทั่งตอนนี้ หนูอาจจะได้เจอคำพูดของใครบางคน ที่อาจจะมาลดทอนคุณค่าของหนู อาจจะมาทำให้หนูรู้สึกไม่มั่นใจในตัวเอง ขาดความเชื่อมั่น เขาอาจจะดูถูก ด้อยค่า เหยียดหยาม หรืออาจจะมีคำพูดที่ทำให้หนูรู้สึกขาดความมั่นใจในตัวเอง ขอให้หนูรู้เอาไว้นะคะว่าคุณค่าของหนู ไม่ได้ขึ้นอยู่กับลมปากของคนที่มีแต่คำพูดแย่ๆ คุณค่าของหนูมีอยู่แล้วในตัวหนูเอง หนูมีคุณค่าในแบบของหนู หนูมีความสามารถในแบบของหนู หนูพัฒนาได้ หนูเก่งขึ้นได้ หนูแกร่งขึ้นได้ หนูทำได้ทุกอย่างในสิ่งที่หนูอยากจะทำและอยากจะเป็น หนูสามารถเติบโต ก้าวหน้าและพัฒนาได้เต็มศักยภาพของหนู หนูมีคุณค่าในแบบของหนู หนูมีความโดดเด่นในแบบของหนู หนูมีความเก่ง มีความฉลาด มีข้อดีที่ไม่เหมือนใคร แล้วก็ไม่มีใครเหมือน เพราะฉะนั้นอย่าให้คำพูดของคนที่พูดแต่เรื่องแย่ๆ มาทำให้ชีวิตของหนูต้องพ่ายแพ้เลยนะลูกนะ และลูกจำไว้นะ คนดี คนที่มีคุณค่า จะไม่ใช้วาจาในการดูถูกเหยียดหยามใคร หรือทำให้ใครเจ็บปวดหัวใจด้วยคำพูดของเขา เพราะฉะนั้นลูกอย่าให้คุณค่าหรืออย่าไปให้ราคากับคำพูด ที่ไม่ได้ทำให้ชีวิตของเราก้าวหน้าเลยนะคะ อะไรที่เป็นคำแนะนำ อะไรที่เป็นคำพูดขยะ เราสามารถแยกออกได้ อะไรที่มันเป็นคำแนะนำที่ดี มันมักจะมีทางออก มีหนทาง มีแนวทางที่จะทำให้เราสามารถพัฒนาตัวเองต่อได้ แต่อะไรที่มันเป็นคำพูดขยะ ที่มันเป็นการเหยียดหยาม เป็นการด้อยค่า ที่ไม่ได้ให้แนวทาง หรือว่าไม่ได้ให้ทางออก หรือไม่ได้ให้หนทางในการที่จะทำให้เราพัฒนาตัวเองได้ มีแต่จะกดขี่ หรือทำให้เรารู้สึกด้อยค่าตัวเอง ทำให้เรารู้สึกแย่กับตัวเอง ทำให้รู้สึกไม่มั่นใจในตัวเอง คำพูดเหล่านี้ มันไม่มีคุณค่ามากพอให้เราใส่ใจ และเราไม่ใช่แบบที่เขาพูด ขอให้ลูกเป็นตัวของตัวเอง อย่าให้คำพูดแย่ๆ อย่าให้คำพูดขยะ อย่าให้คำพูดที่มัน toxic มาทำให้ชีวิตของเราต้องติดขัด หนูมีคุณค่าในตัวเองเสมอนะคะ เพราะฉะนั้นขอให้ลูกจงมั่นใจในตัวเอง เชื่อมั่นในตัวเอง หากวันนี้หรือในอนาคต มีใครมาพูดไม่ดีกับหนู มีคนมาว่า มีคนมาด้อยค่า มีคนมาทำให้หนูรู้สึกไร้ค่า อย่าไปรับมา ขอให้คืนคำเหล่านั้นไป หากเราไม่รับคำพูดเหล่านั้น ก็ย้อนคืนกลับไปหาคนที่พูดนั่นแหละค่ะ จำไว้นะลูก คนที่แฮปปี้ คนที่มีความสุข คนที่มีความคิดที่ดี คำพูดของเขาก็จะมีแต่คำพูดที่สรรสร้างให้โลกใบนี้มันมีความสุขสงบและสดใสสวยงาม ในทางตรงกันข้าม หากใครที่เอาแต่พูดสิ่งที่มันเป็นพลังงานลบๆ พูดด่าทอว่าร้ายกล่าวร้ายคนอื่น แสดงว่าเขาสะสมแต่พลังงานลบๆ หรือคำพูดลบๆมาตลอดชีวิต สิ่งที่หนูควรจะทำไม่ใช่การรับคำลบๆ หรือพลังงานลบๆนั้นมา สิ่งที่หนูควรจะทำก็คือว่าแผ่เมตตาแล้วก็ให้อโหสิกรรมเขาไป เพราะถ้าเกิดเขาแฮปปี้มีความสุขดี เขาคงไม่ใช้คำพูดของเขามาทำร้ายตบตี ทำให้คนอื่นต้องเจ็บปวดหัวใจ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นพลังแล้วก็กำลังใจ ให้หนูมั่นใจในตัวเอง มั่นใจในคุณค่าของตัวเอง และรู้คุณค่าของตัวเองว่าคุณค่าของเราไม่ได้อยู่ที่ลมปากของใครเขาแต่อย่างใดนะจ๊ะ และนี่คือพลังจากแม่ที่ส่งให้กับลูกค่ะ เป็นกำลังใจให้ลูกเสมอ หนูมีคุณค่าเสมอนะคะ